ก็สวัสดีครับผมช่างวัฒน์ ชลบุรีครับผมร้านอู่ช่างวัดถ้าเปิดตรงนี้เหรอครับตรงนี้มาประมาณ8ปีแล้วครับ ครับเฉพาะที่ตรงนี้8ปี remap ถ่ายน้ำมันเครื่องแก้วาล์วเทอร์โบหัวฉีดคลัตช์ก็คือที่เป็นดีเซลครับกระบะดีเซลรับทำทั้งหมดเลยครับผ้าเบรกอะไรพวกนี้ก็รับเปลี่ยนครับผมรับทำรถแข่งด้วยครับรถบ้านรับเยอะกว่าครับรถแข่งไม่ต้องเน้นก็ได้ครับ <laughs> เน้นรถบ้านๆจริงๆแล้วอาชีพเราแล้วมันก็ต้องมาจากรถบ้านพี่รถแข่งนี่คือเราชอบมากกว่า เพื่อสนุกสนานทำสนองกิเลสตัวเองเฉยๆประมาณนั้น ถ้าเอาเป็นเรื่องของรถกระบะดีเซลรถคันแรกก็ มันเป็นรถที่เราใช้งานอยู่แล้วใช้กับอาชีพเราอยู่แล้วทำของเราเองแอบทำเองอยู่ที่บ้านเวลาพ่อแม่บินไปเมืองนอกเราก็ยกเครื่องลงมาทำเองอะไรเองอย่างเงี้ยเพราะเขาจะบ่นเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เล่นรถมอไซค์เล่นอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยหมดเยอะเขาบอกว่าถ้าเล่นรถยนต์อีกหมดเยอะยิ่งเข้าไปอีกเขาก็เลยไม่ชอบเขาก็จะบ่นเราก็อาศัยจังหวะที่เขาบินไปเที่ยวเมืองนอกเราก็ยกเครื่องลงเลยทำเลย <laughs> ก็ป้วนเปี้ยนจะติดโพเดียมมั่งไม่ติดโพเดียมมั่งก็คือแพ้อยู่ประมาณครึ่งปีพี่ ไม่ท้อนะเพราะเราได้ไปแบบ ไปแข่งไปดูว่าเราแพ้เขาตรงไหน60ฟุตหรือเปล่า100เมตรหรือเปล่า200เมตรช่วง200เมตรไป400เมตรเนี่ยเราแพ้เขาหรือเปล่าประมาณนั้น เราก็ได้มาปรับปรุงแก้ไขตัวเอง แล้วก็หลังจากนั้นมาเราก็ ค่อนข้างเกิดนิดนึง <laughs> ค่อนข้างเกิดนิดนึงหลังจากนั้นมาเราก็เร็วได้อยู่คราวนี้เราก็ติดโพเดียมค่อนข้างจะตลอดเลย เนี่ยแหละคันนี้คันแจ้งเกิดผมก็คือคันสจบ้านไร่เป็น 3,000 โปรสมัยก่อนคันนี้เป็นคันแจ้งเกิดผมเลย ชั่วโมงนั้นยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นพี่คิดแต่ว่าหนึ่งคือเรารักเราชอบการแข่งขัน เราก็อยากจะไปแบบพิสูจน์ตัวเองอยากลองดูว่าเฮ้ยมันจะสักเท่าไหร่วะอะไรประมาณเนี้ยว่าตัวเรามันจะได้สักแค่ไหนวะอะไรประมาณนี้ รถมันมีอาการเบลอร์ซึ่งตอนวันซ้อมวันอะไรพวกนี้มันไม่เป็นมันไปเป็นวันแข่งซึ่งพอวันแข่งปุ๊บเราก็แก้ไขไม่ทันละ เราก็เลยต้องแข่งทั้งเบอร์อย่างนั้นนะครับแต่ก็ qualify เข้ารอบมา battle มาจนถึงรอบชิงที่1พอรอบชิงที่1ด้วยที่ว่า1รถเบลอร์2ยางหมดแล้วด้วย คนขับก็เป็นเบสเทอร์โบยำเนาะ เบสมันก็ยางหมดก็กลัวรถจะฟรีก็เลยหย่อนรอบออกตัวเยอะไปนิดนึงก็เลยออก ก็คือรถไม่มีแรงออกครับออกตัวก็เหมือนออกไม่ทันเขาแล้วพอตามไปก็ตามเข้าไปเรื่อยแต่ตามไม่ทันก็เลยได้รับที่2ไปวันนั้น รถจะต้องสมบูรณ์กว่าสนามที่แล้วแน่นอนครับผม การแข่ง drag อะครับมันก็หลาย ๆ ปัจจัยทั้งตัวขับด้วย ความพร้อมของรถด้วย ทีม service ด้วย มันก็ต้องไปดูกันหน้างานครับ แต่คิดว่าติดแน่นอน มั่นใจว่าติดแน่นอน ไม่ถามว่าการแข่งรถทุกวันนี้กลัวไหมไม่ได้กลัวครับผม ถ้ากลัวก็นอนอยู่บ้านแล้วครับ เอาเป็นว่าผมจะทำให้พร้อมที่สุดแล้วกันพี่ พร้อมที่สุดแล้วก็จะทำให้ดีที่สุด สนามนี้ถ้าจะให้ผมขิง ผมก็ไม่รู้จะขิงอะไรครับผม เพราะว่าถ้าผมพร้อมก็มีผมแน่ครับผม มี 1.9 ครับผม 44 แล้วก็ 3,000 โปรอีก 3 คัน แล้วก็สนามนี้ได้พบแน่ครับ หน้ายาวเสียอยู่8ริ้วครับ งาน ISUZU RACE SPIRIT 2024 วันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายนนี้ แล้วเจอกันครับผม